สวัสดีครับสมาชิกทุกคนครับทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาลงกันต่อนะครับมาลงกันต่อนะครับ คลิปนี้ก็จะลงเป็นสองตัวบนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็สลากกินแบ่งรัฐบาลก็น่าจะออกพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับ ก็ของผมลงช้าหน่อยครับเพราะติดภารกิจเยอะนะครับช่วงนี้แต่ว่าก็จะพยายามลงมาลงให้นะครับ คลิปนี้นะครับสองตัวบนก็จะ หาแนวทางตัวเลขให้กับสมาชิกนะครับ ก็คลิปก่อนนี้ก็หลักสิบบนก็ลงแล้วนะครับตัวเด่นก็ได้ที่ศูนย์กับหกนะครับ ตัวเด่นได้ที่ศูนย์กับหกตัวรองได้หนึ่งสองสามสี่นะครับ ส่วนหลักร้อยก็ตัวเด่นก็เลขเจ็ดนะครับ ตัวเด่นเลขเจ็ดรองเลขแปดนะครับแล้วก็ รองสุดท้ายก็มีศูนย์สองสามเก้านะครับ แต่วันนี้หลายตัวหน่อยนะครับแต่ที่ คะแนนน้อยที่สุดคือเลขเจ็ดนะครับไม่มีตำหนินะครับ ใน แปดสูตรนะครับเลขเจ็ดไม่มีตำหนิ ส่วนเลขแปดนั้น มีตัดหนึ่งสูตรนะครับ นะครับ เลขหลักร้อยได้แล้วหลักสิบก็ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็มาหาหลักหน่วยกันนะครับหลักหน่วยบนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูหลักหน่วยนะครับคำเตือนนะครับคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคโดยอาศัยข้อมูลทางตัวเลขนะครับ และความที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย และ ไม่สนับสนุนให้นำไปเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับสมาชิกครับนะครับเดี๋ยวเราไปหาเลขหลักหน่วยกันนะครับ หลักหน่วยของวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็นับแต้มกันนะครับ ใช้ห้าสูตรนะครับวันนี้ใช้ห้าสูตรพอนะครับ เพราะว่า ใช้เยอะมันก็ มีโอกาสผิดเยอะนะครับสมาชิกก็ถามผมทำไมไม่บอกสูตรการคำนวณนะครับผมก็ ไม่ต้องบอกนะครับสูตรการคำนวณนี้เพราะว่ามัน มันเนี่ยก็มันก็ลอกกันมั่วหมดนะครับเอาแต่เลขที่ได้ดีกว่านะครับ เลขที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับมี หนึ่งสองสามห้าเก้านะครับ เลขหนึ่งหนึ่งสองสาม ห้าเก้านะครับ ไม่มีศูนย์สี่หกเจ็ดแปดนะครับ หลักร้อยนะครับหนึ่งสองสามห้าเก้าเริ่มไปแก้ไขหลักหน่วยนะครับหนึ่งสองสามห้าเก้านะครับ หนึ่งสองสามห้าเก้านะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับต่อไปสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองมีศูนย์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่มีหนึ่งนะครับ ผิดเป็นหนึ่งศูนย์นะครับหลักหน่วยนะครับ สูตรที่สามก็ได้ไปที่ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่มีสองกับเก้านะครับ ไม่มีสองกับเก้านะครับสูตรที่สามนะครับ ต่อไปสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ก็ได้ไปที่หนึ่งสองสาม ห้าหกแปดเก้านะครับศูนย์ไม่มีนะครับ หนึ่งมีสองมีสามมีนะครับ สี่ไม่มีนะครับ ห้าหกเจ็ดไม่มีนะครับ แปดเก้านะครับ สูตรที่สาม ครับ ไปสูตรที่สี่ในของหลักหน่วยนะครับ ไม่ใช่สูตรที่สี่ครับสูตรที่ห้านะครับสูตรที่ห้าของหลักหน่วยนะครับ สูตรที่ห้ามีนะครับศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสามไม่มีสี่นะครับ ไม่มีห้านะครับ หกเจ็ดแปดเก้านะครับ ตอนนี้เลขห้าสูตรของเรานะครับก็ตัดมาเหลือแล้ว ที่ ไม่มีสูตรหนึ่งสูตรใดผิดนะครับก็ได้ไปที่เลขสามนะครับ นะครับตัวเด่นเลขสามนะครับวันนี้หลักหน่วยนะครับ ตัวเด่นเลขสามส่วนสำรองนะครับสำรองมีหลายตัวหน่อยมีหนึ่งสองห้าหกแปดเก้านะครับเยอะ หนึ่งสองห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองห้าเก้า อ่า หนึ่งสองห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองหกแปดเก้าหนึ่งสองห้าหกแปดเก้า เลขหกมีหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร เลขหกผิดสูตรเดียวนะครับ เลขเจ็ดมีเลขเจ็ดผิดสองสูตร เลขห้าผิด เลขห้ามีหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร เลขเก้ามีหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับก็สรุปว่าเอาแต่เลขเด่นนะครับเลขสามตัวเดียวนะครับ นะครับถ้าจะเอาเลขรองด้วยนะครับสำรองเลขนะครับสำรองด้วยก็มีหนึ่งนะครับเยอะหน่อยนะครับตัวนี้สอง ห้า หก แปดเก้านะครับมีเยอะนะครับเยอะก็ ผมไม่เอานะครับเยอะนี่ผมเอาสามตัวเดียวนะครับ นะครับถ้าเยอะก็ไม่เอาเอาสามตัวเดียวนะครับ พอถ้าเยอะเราไม่จะเอาตัวไหน ครับเลขหลักหน่วยนะครับ จริงๆแล้วเลขหลักหน่วยนี่มีอยู่แค่ เราจับที่เลขสาม วันนี้ก่อนได้เลขสี่ เอ่อ มีหนึ่งกับสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เลขสองไม่ต้องนะครับเลขสองนี้ในสูตรนี้ไม่เคยหลุดนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยงวดที่แล้วนะครับก็ อยู่ในกลุ่มนี้นะครับห้าศูนย์สามนะครับอยู่แถวนี้นะครับวันนี้ก็ออกห้าศูนย์สี่นะครับ วันนี้ก็ออก ห้าเก้าสามนะครับหลักหน่วยแถวนี้นะครับแถวนี้ไม่หลุดนะครับหลักหน่วย วันนี้ก็ออกหกเก้าศูนย์นะครับ หกเก้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็ออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหนึ่งหก นี่ก็ออกไปที่ห้าเก้าแปดนะครับห้าเก้าแปด ส่วนวันนี้นั้นวันนี้มี ศูนย์หนึ่งนะครับไม่มีสองนะครับไม่มีสองสองตัดไปนะครับ ศูนย์หนึ่งไม่มีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหก มีเจ็ดมีแปดไม่มีเก้านะครับ นะครับ มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดนะครับไม่มีเก้าตัดสองเก้าไปนะครับเหลือหนึ่งห้าหกแปดนะครับตัวนี้สูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งก็ไม่ผิดเช่นกันนะครับหลักหน่วยบนนะครับ นะครับงวดที่แรกก็ นะครับก็สูตรนี้นะครับสูตรเอารางวัลที่ห้าครั้งที่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกสิบเอ็ดนะครับ หกสิบเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้านะครับ ร้อยสิบหน่วยนะครับ งวดที่แรกออกไปที่เลขสามนะครับห้าศูนย์สาม วันนี้ก็ออกไปที่ห้าศูนย์สี่นะครับ วันนี้ก็ออกไปที่ ห้าเก้าสามนะครับห้าเก้าสาม ห้าเก้าสามนะครับผมไม่ได้ดูกล้องเมื่อกี้นะครับ ห้าเก้าสามวันนี้ออกไปที่ ศูนย์นะครับอันนี้ออกไปที่หกเก้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวไปที่หนึ่งหนึ่งหกนะครับ นี่ก็ออกไปที่ ห้าเก้าแปดนะครับส่วนเรามาดูวันนี้กันดีกว่านะครับวันนี้ หนึ่งสองสามสี่นะครับวันนี้ก็ มีศูนย์หนึ่งสองสามไม่มีสี่นะครับ ไม่มีสี่ หนึ่งสองสามไม่มีสี่นะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามไม่มีสี่ไม่มีห้านะครับ มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้าไม่มีห้านะครับ มี มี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  มีหนึ่งนะครับมีหนึ่งมีนะครับ ก็หกมีนะครับแปดมีนะครับสรุปเอาแค่นี้พอนะครับมีเด่นเด่นสุดสามนะครับ เด่นสุดสามนะครับสูตรนี้ เด่นสุดสาม แล้วก็ลองมาเหลืออยู่ที่ หนึ่งหกแปดนะครับ ลองมาหนึ่งหกแปดแต่ถ้าเอาอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ก็ ไม่เคยหลุดนะครับสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ผมใช้มาทุกงวดนะครับไม่สูตรนี้ก็ไม่เคยหลุดนะครับ เอาตั้งแต่งวดห้าเก้าแปดดีกว่านะครับ ห้าเก้าแปดนะครับ ห้าเก้าแปดนะครับเลขแปดออกนะครับดูใน หลักหมื่นพันร้อยนะครับหมื่นพันร้อยเอาครั้งที่หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ วันนี้ก็เอาไปที่หนึ่งหนึ่งหกนะครับหนึ่งหนึ่งหกนะครับ วันนี้ก็ได้ไปที่ หกเก้าศูนย์นะครับ วันนี้ก็ได้ไปที่ห้าเก้าสามนะครับ วันนี้ก็ได้ไปที่ ห้าศูนย์สี่นะครับ วันนี้ก็ไปที่ห้าศูนย์สามนะครับ ห้าศูนย์สามนะครับ ก็สมาชิกคือบางท่านว่า ผมรู้คนเดียวเขาดูไม่เป็นนะครับผมก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมาตามผมนะครับไอ้สูตรนะครับเอาแต่เฉพาะคำตอบนะครับคำตอบเลขที่ได้นะครับ เอาคำตอบเลขที่ได้ส่วนนี้ว่าดูเป็นคนเดียวก็ สมาชิกที่ดูไม่เป็นก็ไม่ต้องรู้นะครับเอาเฉพาะคำตอบที่ผมได้ คำนวณออกมาแล้วนะครับ คือสมาชิกไม่ต้องกังวลนะครับเอาแต่เลขได้อย่างเดียวนะครับอาสูตรนี้นะครับมีศูนย์นะครับไม่มีหนึ่งนะครับมีสองมีสามมีสี่ มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้าไม่มีหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับสูตร อ่าสรุปว่าหนึ่งไม่มีนะครับตัดออกไปนะครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่แค่นี้พอนะครับเอาที่สามนะครับตัวเด่นนะครับรองหกกับแปดนะครับ นะครับเอาแค่นั้นพอนะครับกันพลาดนะครับเอาสูตรเด็ดๆมานะครับ สามรองหกกับแปดนะครับ ก็ อย่าดูในเลขสองตัวบนที่คำนวณเมื่อวานนะครับ นะครับหลักหน่วยก็ไล่ไปที่สามหกแปดนะครับเหลือนะครับเหลือสามหกแปดนะครับถ้าสามก็เหลือหนึ่งสามสองสามนะครับ นะครับ เอ่อ หนึ่งสามสองสาม สรุปว่าหลักสิบของเราถ้าเป็นหลักสิบเป็นเลขหกนะครับกับเลขศูนย์ เลขศูนย์ก็ตัด เลขหกนี้เราสำรองไว้ดีกว่านะครับเพราะหกเด่นนะครับแล้วก็มาตัดแล้วเหลือเลขสามนะครับ ก็หกสามนี้ อย่าเพิ่งตัดออกไปนะครับสมาชิกหกสามนี้ไว้ได้ก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งสามสองสามหกสามนะครับ นะครับ หลักสิบนั้นมีหนึ่งสองสามสี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ตัดไปแล้วนะครับก็เหลือหนึ่งสองหกนะครับ เหลือหนึ่งสองหกหลักหน่วยเหลือเด่นสามตัวเดียวนะครับ หลักหน่วยเด่นสามตัวเดียวนะครับ แล้วก็ ตัวสำรองนะครับ ตัวสำรองนั้นหลักหน่วยนะครับ ก็สูตรนู้นมันสูตรที่สามเมื่อกี้ดับหนึ่งนะครับดับหนึ่งแต่ของเรานี่ในนี้มีเด่นหนึ่งอยู่นะครับที่ตัดนี่คือผมตัดเผื่อว่าหลุดนะครับ แต่ถ้าเอาแบบเผื่อไม่หลุดนะครับก็ หกกับแปดในนี้ หกกับแปดในนี้ก็เลขแปดก็มีอยู่นะครับในหลักหน่วย ในหลักหน่วยถ้าหกแปดมีนะครับก็หลักสิบ หลักสิบได้ที่ตัวเด่นเลขศูนย์กับเลขหกนะครับ เลขศูนย์กับเลขหกนะครับในตำแหน่งหลักสิบนะครับ ถ้าเกิดหลักสิบมาเลขหกนะครับก็มีหกแปดนี้ด้วยนะครับ ก็มีศูนย์แปด นะครับ ก็มีศูนย์ แปด หก แปดนะครับตัวเด่นนะครับ ถ้าเกิดว่า หลักสิบมา เลขหกเอ้ยเลขศูนย์มาเลข หกนะครับและหลักหน่วยมาเลขแปดนะครับ นะครับเพราะว่าถ้าหลักหน่วย หลักหน่วยนั้นถ้าหลักหน่วยเด่นเลขสาม หลักหน่วยเด่นเลขสามก็หมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้นะครับตัวเด่นนะครับตัวรองตัวรองหลักหน่วยก็มีอยู่ที่ หกกับแปดนะครับ หกกับแปดเราตัดมาแล้วนะครับหกกับแปด นะครับแต่เลขหกไม่มีเลยนะครับ เลขหกไม่มี หกไม่มีในตำแหน่งหลัก สิบ ถ้าเกิดว่าสูตรหนึ่งสูตรใดหลุดนะครับก็จะมีอยู่ที่ถ้าหกถ้าหกมาในหลักสิบนะครับตัวเด่นนะครับสมาชิก ถ้าหกมาในหลักสิบนะครับตัวเด่นนะครับถ้าสูตร สูตรเด่นสามนะครับก็จะเหลือหกสามตัวเดียวนะครับ นะครับผมตัดไปเมื่อวานนะครับผมก็ลืมดูสูตรนะครับเหลือหกสามตัวเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเลขสามไม่เข้านะครับมาเข้าตัวสำรองนะครับก็จะมีอยู่ที่หนึ่ง สอง ห้า หก แปด เก้านะครับแต่ผมมาดูสูตรแต่ละสูตรนะครับเมื่อกี้ ถ้าไม่สูตรที่ว่าไม่เคยผิดนะครับเลขหนึ่งไม่มีหลักหน่วยนะครับเลขสองไม่มีหลักหน่วยเลขห้าไม่มีหลักหน่วยนะครับ เลขเก้าก็ไม่มีหลักหน่วยนะครับก็เหลือหกกับแปดตัวสำรองนะครับ หกกับแปดตัวสำรองถ้าเกิดเลขหกมาหลักสิบ จะเป็นหกหก หกหกนั้นก็ ก็ได้ครับเลขเบิ้ลนะครับหกหกนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองสามห้าเก้านี้หลักสิบไอ้หลักหน่วยนี้ไม่เคยหลุดนะครับตัวนี้นะครับสูตรนี้ไม่เคยหลุดนะครับก็ ก็ถ้าสมาชิกมีสูตรหนึ่งสูตรใดเด่นนะครับก็ หนึ่งสองสามห้าเก้าก็ถ้าเลขหกมาหลักสิบนะครับก็วางเลขหกเด่นไว้นะครับหกหนึ่ง หกสองหกสามนะครับ หกห้า หกแปดนะครับหกเก้าไม่มีนะครับเลขเก้าไม่มีหลักหน่วยนะครับ หกมาหลักสิบนะครับหกหนึ่งหกสองหกสามหกห้าหกแปดนะครับ แต่ถ้าเหลือตัวเดียวนะครับถ้าเหลือตัวเดียวก็คือหกสามนะครับ ถ้าตัวเด่นหกมาหลักสิบนะครับถ้าตัวเด่นเลขศูนย์มาหลักสิบนะครับ ศูนย์มาหลักสิบก็มีศูนย์สามตัวเดียวนะครับ นะครับถ้าศูนย์มาหลักสิบก็ศูนย์สามตัวเดียวนะครับสมาชิกแต่ว่าผมตัดไปแล้วนะครับเพราะมันมันอีกสูตรนึงมันดับ อีกสูตรนึงดับนะครับ อีกสูตรหนึ่งดับนะครับศูนย์สาม นะครับ งวดที่แรกออกไปแล้วศูนย์สามถ้าวันนี้ออกศูนย์สามก็ไม่รู้อีกนะครับอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์สามก็ได้นะครับ <laughs> นะครับก็หลักร้อยของเราไปดูหลักร้อยนะครับหลักร้อยเราเด่นเลขเจ็ดนะครับ นะครับวันนี้หลักร้อยนะครับเด่นเลขเจ็ดนะครับรองเลขแปดนะครับ หรือถ้าออกหามนะครับถ้าออกหามก็อาจจะเป็นแปดหกแปดก็ได้นะครับสมาชิกนะครับ ถ้าออกหามนะครับแปดหกแปดนะครับ แปดหกแปดก็ได้นะครับ หรือถ้าหากว่าออกหกห้าตัวเด่นตรงนี้นะครับหกห้าก็เป็นถ้าเจ็ดหลักสิบนะครับก็จะเป็นเจ็ดหกห้านะครับ ถ้าเอาสูตรเด่นทุกสูตรนะครับสูตรเด่นทุกสูตรก็หลักเด่นนะครับ อ่าเลขเจ็ดหลักสิบนะครับงวดที่แล้วเข้าตัวรองนะครับเลขห้านะครับ อ่าวันนี้ถ้าเลขเจ็ดไม่เข้าหลักหลักร้อยนะครับก็มาเข้าเลขแปดนะครับหลักร้อยนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับก็มีศูนย์กับหก นะครับ หลักหน่วยก็ไปที่สามตัวเดียวนะครับ แต่สมาชิกจะจับแบบ อ่าเปรียวๆนะครับแบบเปรียวๆหลักร้อยก็เอาที่เจ็ดกับแปดนะครับ หลักร้อยนะครับเอาที่เจ็ดกับแปดนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเจ็ดกับแปด นะครับหลักสิบก็ศูนย์กับหกนะครับ นะครับแล้วก็ หลักหน่วยสามตัวเดียวนะครับ ครับก็จะได้เป็นสองตัวบนนะครับก็ สองตัวบนก็ได้ไปที่ศูนย์สามนะครับศูนย์หก ไม่ใช่ศูนย์สามหกสามนะครับ ศูนย์สามหกสามนะครับเจ็ดศูนย์สามเจ็ดหกสาม แปดศูนย์สาม แปดหกสามนะครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ถึงคราวนี้ถ้าเกิดเป็นเลขเด่นมันมาจริงๆนะครับถ้าเลขเด่นมาจริงๆนะครับ ก็จะได้ไปตามนี้นะครับได้ไปที่หกสามนะครับหกสามศูนย์สามนะครับ ถ้าเกิดว่าสูตรหนึ่งสูตรใดในห้าสูตรนี้ไม่ผิดนะครับหลักหน่วยนะครับ สูตรหนึ่งสูตรใดไม่ผิดในหลักหน่วยก็จะมาเลขสามนะครับก็จะได้ไปที่ศูนย์สามหกสามนะครับสมาชิก ศูนย์สามหกสามนะครับถึงคราวนี้เรามาตัดเลขวิ่งบนนะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบนสูตรวิ่งบนนะครับ วิ่งบนนะครับ ก็มีสองนะครับสามห้านะครับ สองสามห้าศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ได้ อีกสูตรหนึ่งก็ได้ศูนย์หกแปดนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็ได้ศูนย์หกแปดนะครับ นะครับวิ่งบนนะครับวิ่งบนนะครับถ้าเรามาเป็นคู่โต๊ดนะครับสองสองชุดนี้มาเป็นคู่โต๊ดนะครับโต๊ดบนก็มี สองศูนย์ สองหก สองแปดนะครับ นะครับ สองศูนย์สองหกสองแปดนะครับ สามศูนย์ สามหก สามแปดแล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปดนะครับ อาจจะต้องมาหนึ่งชุดคู่โต๊ดนะครับจะต้องมาหนึ่งชุดคู่โต๊ด ครับ ห้าศูนย์สาม แล้วก็อีกศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์นี้ก็ผมลงอาจจะมาดูดูบ่อยนะครับศูนย์นี้ก็เลขวิ่งบนนะครับ ก็อยู่ในตำแหน่งวันที่ห้านะครับ วันที่ห้าสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบนะครับเอาที่แปดสิบเอ็ดและก็แปดสิบสองนะครับร้อยสิบหน่วยนะครับ วันนี้ออกที่ห้าศูนย์สี่นะครับห้าศูนย์สี่ก็ได้ไปที่สามหกแปดศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ ออกออกไปที่ห้าศูนย์สี่นะครับสองตัวล่างสามหนึ่งนะครับสองตัวล่างสามหนึ่งนะครับอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ มางวดต่อไปนะครับวันนี้ก็ ออกห้าศูนย์สามนะครับแปดเก้านะครับ นะครับ ก็ห้าศูนย์สามนะครับห้าศูนย์สามก็มีห้ามีสามนะครับสองตัวล่างแปดเก้านะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับกลุ่มเลขเด่นบนนะครับแล้วก็วิ่งบนวิ่งล่างนะครับผมเคยลงไปแล้วนะครับสูตรนี้ ของวันนี้นะครับ วันนี้วิ่งบนนะครับมีหนึ่งสองสามหกเจ็ดนะครับ หนึ่งสองสามหกเจ็ดนะครับมาจับกับคู่นี้เลยนะครับ นะครับเพื่อไม่อีกศูนย์หนึ่งครับวิ่งบนนะครับ วิ่งบนเพื่อไม่อีกศูนย์หนึ่งครับหนึ่งสองสามหกเจ็ดนะครับ หนึ่งสองสามหกเจ็ด นะครับอาทิเช่นในนี้ก็แปดศูนย์สามก็คู่โต๊ะเรามีอยู่นะครับแปดหกสามแล้วก็มีหกสามสามหกนะครับเจ็ดหกสามแล้วก็มีนะครับหกสามสามหกศูนย์สามแล้วก็มีนะครับ ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับสมาชิกถ้ามีสูตรอะไรของสมาชิกเด่นๆนะครับเอาไปตัดเลขที่ว่าไม่ออกตัดออกได้นะครับจะได้เหลือ เลขคู่โต๊ะสองตัวบนก็จะเหลือน้อยลงนะครับ เหลือน้อยลงนะครับ ก็จะมีเลขเด่นบนนะครับ อ่าสามตัวมาตัวมีสองสามห้าศูนย์หกแปด หนึ่งสองสามหกเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นเลขสามตัวหรือว่าเลขสี่ตัวมานะครับแต่ถ้าเลขสองตัวมาตัวนั้น เดี๋ยวผมจะ ดูให้ใหม่นะครับเพราะว่าหลายงวดแล้วที่ว่าไม่เข้ามานะครับ หลายงวดแล้วไม่เข้ามานะครับ ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับไม่กล้าเสี่ยง แต่วันนี้ก็วางเลขเจ็ดหลักร้อยนะครับเลขเจ็ดก็ก็วางเลขเจ็ดเป็นตัวเด่นนะครับเลขวิ่งนะครับวิ่งเจ็ดนะครับวันนี้ วิ่งเจ็ด มุตได้ห้าศูนย์สามก็เข้า อันนี้ ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ก็เข้าอันนี้ นะครับวิ่งบนก็ วันนี้ก็วิ่งบนวันนี้ก็ เดี๋ยวดูสมาชิกดูนะครับอ่า มันวิ่งบนมันวิ่งบนวิ่งล่างอยู่คู่นี้นะครับระหว่างห้าเจ็ดหกศูนย์นะครับ อันนี้วิ่งบนวิ่งล่างอยู่อันนี้ครับอันนี้ห้าศูนย์ ก็ห้าเข้าบนอันนี้ห้าสี่ก็เข้าบนนะครับ ของห้าเก้าแปด อันนี้สี่สองสี่สามก็สี่ขึ้นขึ้นบนหมดเลยนะครับ อันนี้ห้าศูนย์ห้าสี่ก็ ห้าเก้าแปดห้าขึ้นบนหมดเลยนะครับวันนี้ก็ได้ห้าเจ็ดหกศูนย์ ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเข้าหนึ่งเจ็ดล่างหกศูนย์เข้าหนึ่งหกบนนะครับ วันนี้วันนี้ก็ได้ไปที่ สามหกก็ออกไปที่หกเก้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์ล่างนะครับ สรุปว่าสองสี่ตัวนี้สองกลุ่มนี้ต้องมาบนล่างตัวหนึ่งนะครับ เมื่อที่แรกก็มีหกเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าก็ออกไปที่ห้าเก้าสามนะครับหกเก้าเจ็ดเก้าไปที่ห้าเก้าสาม แล้วก็มาที่ ห้าศูนย์สี่ก็ได้สามห้าห้าสามนะครับ ออกมาที่ห้าศูนย์สี่นะครับ แล้วก็มานี่ล่าสุดที่ห้าศูนย์สามนะครับก็ได้ไปที่ศูนย์ห้าสองหก นะครับสรุปศูนย์ห้านี่มานะครับศูนย์ห้าสองหกก็เข้าศูนย์ วันนี้ก็ห้าหนึ่งห้าแปด ถ้าห้าหนึ่งห้าแปดนี้เราถ้าเกิดเลขนี้มานะครับห้าหนึ่งห้าแปดก็เรา ห้าหนึ่งห้าแปดห้าศูนย์ห้าหกห้าแปด ห้าศูนย์ห้าหกห้าแปด ห้าแปดแปดห้า ไม่มีมีแต่ห้าหกหกห้านะครับ ถ้าเกิดว่าเลขตัวเด่นสามหลุดนะครับก็เอาหกห้านะครับ เพราะว่าถ้าเลขกลุ่มนี้มันเข้านะครับเลขกลุ่มนี้มันเข้ามีห้าศูนย์ห้าแปดนะครับ เออใกล้ๆห้าหนึ่งห้าแปดนะครับสรุปว่าหนึ่งห้าแปดถ้าเกิดมาตัวหนึ่งบนนะครับ ถ้าเกิดมาตัวหนึ่งบนนะครับก็ ห้าแปดก็ห้าศูนย์ก็ได้ห้าหกก็ได้นะครับห้าแปดก็ได้นะครับ นะครับตรงนี้อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ตัวเด่นก็ สรุปได้ว่าที่เอาไปที่เจ็ดหกสามนะครับเจ็ดหกสามตัวหนึ่งถ้าเกิดเลขห้ามาก็ เจ็ดห้าหกนะครับเจ็ดห้าหกนะครับสำรองมีชุดนึงนะครับเจ็ดห้าหกนะครับ เจ็ด หกห้านะครับไม่ใช่เจ็ดห้าหกนะครับเจ็ดหกห้านะครับ เอาไปชุดนึงครับนี่เลขเด่นนะครับ เด่นสุดคือเจ็ดหกสามนะครับ เจ็ดหกสามนะครับ ก็สรุปว่า หลักร้อยสิบหน่วยนะครับร้อยสิบหน่วยผมก็ได้สรุปให้สมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้อยสิบหน่วยนะครับเขียนไม่สวยนะครับดู อาจจะไม่เรียบร้อยแต่ว่า ด้วยความเต็มใจนะครับที่ลงมาวิเคราะห์ตัวเลขให้นะครับ จะเข้าหรือไม่เข้านั้นสมาชิกก็พาไป วิเคราะห์ กับของท่านอาจารย์อื่นอีกทีนะครับ เพราะการคำนวณเลขของ รัฐบาลไทยนั้น เราก็จับแค่แนวทางนะครับจะให้ฟันธงว่าเลขมาหรือไม่มานั้นคงจะยากนะครับ ครับนี่เป็นแค่แนวทางนะครับ นะครับก็ได้เลยนะครับ ตัวเด่นนะครับ ก็หลักหน่วยนะครับเลขสามนะครับที่ไม่ไม่น่าจะมาหลักหน่วยนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับ ไม่น่าจะมาหลักหน่วยเลขศูนย์นะครับก็ดับไปสองแต้มนะครับ เลขศูนย์เลขสี่นะครับแล้วก็เลขเจ็ด นะครับ ที่ไม่น่าจะมานะครับส่วนสูตรที่ว่า ไม่เคยหลุดก็ มี หนึ่งสองห้าเก้านะครับสูตรที่ไม่เคยหลุด หนึ่งสอง ห้าเก้านะครับที่ไม่เคยหลุดแต่ว่าถ้าเกิดหลุดมาสักครั้งก็อยู่ในกลุ่ม เลขสำรองนะครับ นะครับสำหรับเลขข้างบนนั้นเสร็จนะครับเดี๋ยวจะคลิปต่อไปนะครับจะลงเป็นเลขสองตัวโต๊ดไปดับดับคู่โต๊ดบนนะครับ จะลงดับคู่โต๊ดบนนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสมาชิกที่ ให้ความสนใจนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ